เออ
ไปแชร์ด้วยจ้ะ ทำงานกันหน่อย
ลงดันอยู่ไม่ว่าง
ดูสภาพ ไม่เคยให้ความร่วมมือเลยวะ
เร่งทำ Battle Pass อยู่
เสียใจวันวิกจริง น้ำตาผมไหลแล้วตอนนั้น ไหลพราก
น้ำตาน้ำลายมึงอะ
ว่าผมเป็นหมาเออ
ไม่ได้พูดสักหน่อย
ในใจของพี่บอกอะสิ ดูนะ
กูไม่ได้คิดถึงหมาด้วยซ้ำ
คิดถึงอะไรอ่ะ
ไม่รู้สิ
มีดิพุทธนะ
อะไรรีบพูด
โหมาเล่นด้วยเลยโอ้
อะไรอะ
จบแล้ว
รีบพูด คืออะไรวะ
เอ้าก็ทำไม YouTube ไม่ stream อ่ะ ก็ stream วะเนี่ย ทำไม YouTube ไม่ขึ้นอ่ะ ฮัลโหลทุกคน YouTube ไม่ขึ้น stream อ่ะ
เอ้าเฮ้ยกูจะรู้มึงไหมอ่ะ
กดเอาไว้ขึ้นนะ แต่เนี้ยมันเขียนว่าเชื่อมต่อหนึ่งไอ้นี่แล้วนะ1 นาทีแล้วนะ งง เอา เอ้ยใครก็ได้ดูให้หน่อยดิ YouTube ขึ้นยังอ่ะ นี่ไม่เห็นนี่
ทำไม เออ แบบ ไม่ขึ้นอ่ะ ไม่เห็นเลย
ไม่ขึ้นใช่ไหม เป็นอะไร
นะ